คุณหมอคะ ไม่อยากหน้าแก่ทำยังไงดีคะ
ปัญหาหน้าแก่มีหลายสาเหตุนะคะ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ หมอซอนฮีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ใจรักคลินิกค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอขอเคลียร์อีกครั้งนะคะ ก็ปัญหาที่หมอพบบ่อยในทุกๆวันนี้นะคะ ที่คนไข้จะมาปรึกษาก็คือการที่มีร่องแก้ม ร่องน้ำหมากเวลาที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกระดูกมีความทรุดตัวลง fat มีการเหมือนกับค่อยๆหายไปเรื่อยๆเนาะหน้าก็จะมีความหย่อนคล้อยมากขึ้นทำให้บางคนเนี่ยจะเริ่มเห็นเป็นร่องแก้ม หรือว่าร่องน้ำหมากเริ่มมานะคะ ซึ่งปัญหาเนี่ยเราก็แก้ไขได้โดยการฉีดฟิลเลอร์ค่ะ ซึ่งการฉีดฟิลเลอร์ในเทรนด์ปัจจุบันนะคะ หมอจะไม่ได้ฉีดตรงๆไปที่ตรงปัญหาตรงร่องแก้ม หรือว่าตรงร่องน้ำหมากโดยตรงเนาะหมอจะมีการทำ lifting ก่อน อาจจะเป็นลิฟต์ด้วยการฉีดฟิลเลอร์ lifting ฉีดฟิลเลอร์หน้าแก้มอย่างนี้ หรือว่าฉีดฟิลเลอร์ขมับให้หน้ายกขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยมาเก็บตรงบริเวณที่มีปัญหาก็คือร่องแก้มค่ะ จะเป็นการฉีดฟิลเลอร์ที่ทำให้หน้าดูมีความธรรมชาติมากกว่าแล้วดูหน้าเด็กมากขึ้นค่ะ
คุณหมอคะ แล้วสาเหตุที่ทำให้คนเรามีร่องแก้มนี่เกิดจากอะไรบ้างคะ
สาเหตุที่ทำให้มีร่องแก้มนะคะ ก็เป็นไปได้จากหลายปัจจัย อย่างเช่นเวลาที่อายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยกระดูกเราจะค่อยๆทรุดตัวลง fat ก็จะค่อยๆหายไป แล้วก็มีความแบบตกลงมาหย่อนคล้อยไปตามแรงโน้มถ่วงนะคะ หรือไม่บางคนเป็นคนที่แบบมีแก้มเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เห็นบริเวณร่องเนี่ยได้ค่อนข้างชัดกว่าคนที่ไม่ค่อยมีบริเวณหน้าแก้มตรงนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือในคนที่ไปดัดฟันมา มีการเคลื่อนตัวของกระดูกใหม่ มีการเหมือนกับยุบตัวของกระดูกฟันเนาะก็จะทำให้เราเห็นร่องตรงเนี้ยชัดมากขึ้น สรุปนะคะ สาเหตุที่ทำให้เกิดร่องแก้มมากขึ้นเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็จากอายุที่มากขึ้น มีการทรุดตัวของกระดูก 2 ก็คือเป็นคนที่มีหน้าแก้มเยอะจะทำให้เห็นร่องตรงนี้ชัด หรือว่าอย่างที่ 3 ก็คือมีการไปดัดฟันมา มีการเคลื่อนตัวของกระดูก มีการเปลี่ยนแปลงเนาะทั้ง 3 อย่างเนี่ยก็จะทำให้เห็นร่องชัดขึ้น ก็วิธีการรักษาในเรื่องของร่องแก้มเนี่ยการฉีดฟิลเลอร์ก็จะเป็นวิธีที่เห็นผลที่สุด เห็นผลได้เร็วที่สุดชัดที่สุดนะคะ โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดก็สำหรับเรื่องไม่อยากหน้าแก่ในคนที่มีร่องแก้มนะคะ เรื่องนี้หมอก็ขอเคลียร์ค่ะ ถ้าอยากให้เคาะอยากให้คุยอยากให้เคลียร์เรื่องไหนนะคะ สามารถส่งคำถามมาได้ที่ทุกช่องทางของใจรักคลินิกได้เลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ